บางคนเนี่ยนะรู้เลยว่าตัวเอง มีดีมาทางไหนนะ พูดเก่งหน้าตาดีบางคนหล่อบางคนสวยนะแล้วก็เหมือนกับพอพูดไป มีคนฟัง แล้วก็มีคนให้ความสนใจมีคน เหมือนกับพูดง่ายๆว่าจ้างไปเป็น คนเอารูปร่างหน้าตาเนี่ยไปเป็นจุดขายหรือว่ามีราคาเนี่ยพูดง่ายๆนะ มีราคาแบบ ที่เห็นได้ชัดว่าอันนี้เนี่ยนะทำให้ตัวเองอยู่ได้หรือว่ามีชื่อเสียงหรือว่ามีคนรู้จัก มีคนจำได้นะอันนี้ก็เป็นลักษณะแสดงตัวแบบหนึ่งของบุญที่เห็นได้ชัดที่ออกมาทางหน้าตานะพวกนี้ก็จะ ไม่ใช่แค่ทำทานรักษาศีลดีนะแต่จะต้องเคย เหมือนกับเอา ตัวเองนะ เป็นที่ดึงดูดความสนใจยกตัวอย่างเช่นอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ เหมือนเวลาที่ตัวเองจะไปทำบุญอะไรดีๆเนี่ยนะก็เอา ความรู้สึกเป็นสุขเอาไอ้ เรื่องที่ตัวเองไปประสบมาในการทำบุญเนี่ยมาเล่าให้ญาติพี่น้องฟังให้พลอยปลื้มตามนะให้ยังศรัทธาครูบาอาจารย์องค์ไหน ก็ เอาตัวเองเนี่ยนะไปถ่ายทอดให้คนใกล้ตัวฟังหรือว่าคนจำนวนมากๆได้รับรู้ตามนะว่าเนี่ยครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เนี่ยนะท่านเทศดีนะหรือว่ามี ความสามารถในการ จะ ทำให้ ตัวเองเนี่ยได้เกิดความ รู้ความเข้าใจในธรรมะนะเลยพลอยทำให้คนอื่นได้อานิสงส์มีความศรัทธามีความปลื้มปิติอย่างบอกว่า ยังไม่รู้จักพุทธศาสนานะ หรือว่าศาสนาอื่นๆก็ตามเนี่ยแล้ว เราได้เอาตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องเชื่อมต่อนะเอาตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องทำให้ เขาเกิดความรับรู้ตามเนี่ยนะอย่างนี้ก็ทำให้ เกิด รูปร่างหน้าตาคือไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาที่ดีแต่มีเสน่ห์มีลักษณะของการดึงดูดนะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างแต่ถ้า เป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้รูปร่างหน้าตาดีเด่นหรือว่าไม่ได้มีลักษณะที่จะเอาไป present แล้วเกิด การรู้จักเกิดความสนใจได้เนี่ยนะ ก็มักสงสัยกันว่าตัวเองเนี่ยมีบุญเคยทำบุญเด่นๆมาทางด้านไหนบ้างไหมหรือว่าจะใช้วิธีใดนะเป็นเครื่องสังเกตตัวเองจะได้เอาไปต่อยอดนะอันนี้ก็มีหลายคนเคยถามกันมาเรื่อยๆว่าถ้า อย่างที่เป็นปกติเนี่ยนะ เรื่องการเจริญสติเรื่องการภาวนาเนี่ยก็มักจะสงสัยว่าตัวเองเคย มีดีทางกรรมฐานด้านไหนจะได้เอามาต่อยอดถูกนะหรือว่า ตัวเองมีดีทางการทำทานนะการทำบุญด้านไหนจะได้ทำเพิ่มเพื่อให้ พูดง่ายๆว่าหวังจะเห็น ผลนะว่าเนี่ยฉันมีบุญทางด้านนี้แล้วก็จะ ได้ เอามาเป็นเหมือนกับทิศทางในการดำเนินชีวิตนะ ข้อสังเกตง่ายๆนะว่าเราเคยทำดีหรือว่าเคยทำบุญด้านไหนเด่นๆมาซึ่งมักพูดในแง่ของการทำทาน การให้การช่วยเหลือนะหรือว่าเคยทำนุบำรุงพุทธศาสนามาในด้านใด อะไรแบบนี้ <coughs> ดูง่ายๆเลยนะว่า เราทำอะไร แล้วเกิดเป็นประโยชน์กับวงกว้างได้บ้าง อันนี้เป็นเครื่องเป็นจะมีเครื่องหมายจะมีนิมิตหมายบอกนะ ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องลอกเลียนแบบหลายคนเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจหรือว่าเกิดอยากจะ ได้เงินตามคนอื่นนะที่เขาทำดีทำเด่นอย่างเช่นร้องเพลงแล้ว ดังนะเห็นเพื่อนข้างบ้านหรือว่าเพื่อนในชั้นเรียนหรือว่า นะใครที่อยู่ใกล้ตัวเห็นเขาร้องเพลงแล้วเด่นดังได้ตัวเองก็เสียงคล้ายๆกับเขาเหมือนกันนะก็หัดก็พยายามหรือว่าใช้วิธีใช้ช่องทางเดียวกันกับเขาแล้วปรากฏว่า มันไม่ได้ดังแบบเขา นะ ก็เกิดข้อสงสัยเอ๊ะมันเนี่ยเสียงฉันก็ดีพอๆกับเขานะแต่ทำไม ร้องแล้วไม่ดังเท่าหรือว่า ไม่ได้รางวัล จากการประกวด แบบเดียวกันทั้งๆที่เดินตามรอยกันมาเลยนะ ไอ้นี่ตรงนี้ก็เป็นการแสดงออกของบุญที่ทำมาไม่เหมือนกันได้เช่นกันอย่างบางคนเนี่ยนะ อาจจะ สวดมนต์ นะไม่ใช่แค่สวดให้ตัวเองได้ยินอย่างเดียวแต่เหมือนกับมีการเผื่อแผ่เมตตาไปขอให้เทวดาทั้งหลายนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยได้ยินได้ฟังหรือเอาแบบที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะบางคน อย่าง มีหน้าที่สวดนำ นะในวัดหรือในที่ ประชุมไปในที่ประชุมสงฆ์หรือว่าบางคนเป็นหัวหน้านักเรียนนะแล้วได้สวดนำอย่างเงี้ยนี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นการทำบุญด้วยเสียงแล้ว มีผลกระทบกับจิตใจของคนจำนวนมากๆแล้วนะ ถ้านำสวดได้ อย่างดีถ้านำด้วยความตั้งใจนำแล้วคือคนอื่นเนี่ยอยากสวดตามในแบบที่ จิตใจมันเกิดความรู้สึกสงบนะเกิดความรู้สึกถึงไอ้ ศรัทธาจากภายในนะอะไรแบบนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศรัทธาเนี่ย ถ้ามันมีประกายของเสียงออกไปทำให้คนเขาเกิดความรู้สึกตามกันได้มากๆเนี่ยมีผลมากเลยนะกับเสียงที่จะ ทำให้คนเนี่ยในชาติต่อมาเนี่ยฟังแล้วเกิดความรู้สึกติดใจหรือเกิดความรู้สึกว่ามีพลังดึงดูดอะไรบางอย่างที่แม้อยากอุดหนุนอยากจะตามไปซื้อเก็บไว้ทุกอัลบั้มอะไรแบบนี้นะ ก็ เนี่ยอย่างอันนี้ยกตัวอย่างไปแค่เรื่องเสียง ยังมีใน เอาเช่น อย่างบางคนเนี่ยนะทำอะไรอย่างอื่นทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่แต่พอมาทำไอ้เกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้การจัดดอกไม้หรือว่าการ ไอ้ตกแต่งสวยๆงามๆอะไรแบบนี้แล้วรุ่งขึ้นมาทันทีนะมีแต่คน แห่เข้ามา ชมว่าจัดดอกไม้สวยจังเก๋แปลกแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอะไรแบบนี้ นี่ก็เป็นประเภทที่ เหมือนกับ อาจจะเคยถวายดอกไม้พระนะแต่ไม่ใช่ถวายแบบเอาไป ซื้อจากตลาดมาแล้วใส่ที่ฝาบาทของพระ ไอ้แบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้กำลังใจอะไรเท่าไหร่นะแต่เป็นประเภทที่อันนี้อย่างใน ที่ผมเห็นเนี่ยนะหลายคนเลยที่ คิดเองว่าอยากจะจัดให้งาน ที่เกี่ยวกับ งานทางศาสนาอะไรแบบนี้นะให้มีความสวยงามประดับประดาตกแต่งสถานที่ให้เกิด ความรู้สึกว่าเอ้ยเข้ามาแล้วยังก็สวรรค์อะไรแบบนี้เนี่ยนะพวกนี้ เอาแค่กำลังใจเอาแค่จิตใจเนี่ยวาดภาพขึ้นมานะ ราวกับว่ามีสวรรค์ปรากฏอยู่ในใจ แล้วทำให้มันสำเร็จตามใจได้แบบนี้เนี่ยนะคือนอกจากจะมีไอ้รูปร่างหน้าตางดงามหรือว่ามีสถานที่อยู่ที่ เรียกว่า ไปเกิดในท้องของ คนที่อยู่ในตระกูลแบบว่ามีบ้านนะมีทรัพย์สินสลิงคารเนี่ยที่น่าดูน่าชมหรือว่าโอ้อลังการแล้วนอกจากนั้นเนี่ย ถ้าบุญไม่ได้ให้ผลในแบบไปเกิดกับคนที่มีบ้านสวยนะก็อาจจะออกแนวที่ว่าถ้าทำอะไรของตัวเองทำธุรกิจของตัวเองที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามการประดับประดาตกแต่งนะมันก็เกิดความรุ่งเรืองเกิดความรู้สึกเหมือนกับมีชื่อเสียงหอมหวนนะใครต่อใครเนี่ยอยากจะมาจ้างทำมาซื้อหาอะไรแบบนี้อย่างพวกสถาปนิกอะไรเงี้ย ก็จะมีสถาปนิกที่ เก่งนะแล้วก็ไม่เก่งมีสถาปนิกที่ออกแบบสวยแล้วก็ไม่สวยนะมีสถาปนิกที่ ต่อให้ใช้เครื่องมือใช้ซอฟต์แวร์อะไรยังไงเนี่ยนะออกมามันก็มี จุดที่ ทำให้คนเขารู้สึกว่าไม่ค่อยจะชอบไม่ค่อยอยากจะดูในขณะที่บางคนเนี่ยออกแบบกับมือร่างแค่ร่างๆเนี่ยก็กลายเป็นแบบที่สวยงามขึ้นมาได้พวกนี้ก็เหมือนกับเคยมีส่วนนะที่ทำให้ คนจำนวนมากนะได้มีที่อยู่ที่อาศัยที่สวยงามหรือว่าเคยไป ทำงานประดับตกแต่งนะซ่อมแซมโบสถ์อะไรแบบนี้ เนี่ยก็สรุป ง่ายๆว่าถ้าอยากจะรู้นะว่าตัวเองเคยทำบุญ ที่มีความเด่นที่มีลักษณะเฉพาะนะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาแบบไหนเนี่ยก็ให้สังเกตเอาว่าในชีวิตนี้นะทำ อะไร ออกไปเนี่ยนะด้วยความสามารถด้วยความรู้ความเข้าใจตามมีตามเกิดเนี่ย แล้วเกิดประโยชน์ แล้วเกิดความ พูดง่ายๆว่ามีค่ามีราคา กับ คนทั่วไปเขานะ อย่าสังเกตเอาจากเงินอย่างเดียวนะเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นของหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะ วัยรุ่นหรือวัยเด็กนะ มันบางทีเนี่ย ถ้า เราไป ดูกันจริงๆเนี่ยนะ ความสามารถหรือว่าไอ้อะไรที่มันเป็นประโยชน์ที่มันออกมาในช่วงเด็กช่วงวัยรุ่นเนี่ย มันยังไม่ได้ทำเงินหรอกแต่มันเรียกความสนใจหรือว่าทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้กับไอ้เพื่อนพ้องกับคนในครอบครัวนะมีใครต่อใครเนี่ยให้ความรู้สึกว่า มาช่วยกันให้ความรู้สึกว่าเรามีประโยชน์เรามีราคาทางด้านนั้นนะ แค่ตรงนี้เนี่ยถ้าเรา ไม่ละเลยนะแล้วมาพยายามที่จะ พัฒนาให้มันกลายเป็นความสามารถมันกลายเป็น สิ่งที่เราจะทำจริงๆนะด้วยใจรักเนี่ย ก็เท่ากับเรา เดินไปตามทางที่บุญเก่าเนี่ยมันปูทางให้ไว้แล้วนะอย่าง อันนี้ขอยกตัวอย่าง อย่างผมเองเนี่ยผม รู้ตัวว่า มีความสามารถมีความถนัดในเรื่องของการเขียนเนี่ยตั้งแต่ ประมาณป.5 ป.6 นะ ยุคนั้นเนี่ยคือ คนรอบข้างไม่มีใครที่ จะเอาดีทางเรื่องการเขียนกันสักเท่าไหร่ไม่มีใครเกิดความมั่นใจนะว่า จะเขียนอะไรให้ใครอ่านได้ผมก็เป็นคนที่ เหมือนกับกลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเราขีดเขียนเรา แต่งเรื่องอะไรไปเนี่ยนะมันจะเป็นการผิดวัยไม่สมวัยหรือเปล่าคือไม่มีผู้ให้การสนับสนุนเลยแต่ว่าพอมี เพื่อนที่เขาเขียนนิยายนะเขียนแค่3หน้านะแต่เรารู้สึกว่าเขาเขียนแล้วมันอ่านสนุก ก็เกิดความรู้สึกอยากเขียนนิยายตามเพื่อนบ้าง ซึ่งพอ เด็กเนี่ยนะเด็กป.5 ป.6 เนี่ย เหมือนพอ รู้สึกว่าเด็กวัยเดียวกัน มีความสามารถเขียนนิยายได้แค่3หน้าเนี่ยนะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันสนุกไง นะเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน นี้ประเด็นคือว่าพอลองทำ พอมีอะไรมาจุดประกายแล้วเราลองทำนะ ก็พบว่า มีเพื่อน มีพี่น้อง ของตัวเองนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ย แบบ บอกว่าอ่านแล้วสนุก เด็กเนี่ยพอทำอะไรเองที่เริ่มทำอะไรเองแล้วก็ มีคนชมเนี่ยมันก็เกิดกำลังใจ เนี่ยพอยต์มันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเรา ไม่ได้ลงมือทำ บางทีเนี่ยมันก็ไม่มีประตูเปิดให้บุญเก่าเนี่ยเขาเข้ามาหา นะอย่างถ้าเห็นเพื่อน เขียนนิยาย3หน้าแล้วผมไม่ได้เกิดความรู้สึกว่าอยากจะเขียนบ้างไม่ได้เกิดไอ้ความกล้าที่จะเอาชนะความไม่รู้แบบในวัยนั้นเนี่ยนะ มันก็จะไม่เห็นว่ามีการตอบสนองจากไอ้คนอ่าน นะหรือว่าคนที่มายืน ต่อคิวกันเลยนะสมัยนั้นเนี่ยที่ในห้องเนี่ยยังจำได้นะความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันภูมิใจมากแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเขียนมาเรื่อยๆแต่ว่าเขียนแบบไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่คือจะว่าเป็นคนมีพรสวรรค์ทางการเขียนซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่า ในหัวเนี่ยนะช่วงสมัยเด็กๆช่วงสมัยวัยรุ่นเนี่ยมัน ยังเรียบเรียงความคิดไม่ค่อยดีไม่ค่อยเป็นเส้นตรงไม่ค่อยเป็นระบบนะจะนึกอะไรได้ตามอารมณ์ก็เอามาเขียนเอามาเหมือนกับปรุงแต่งให้เกิดความพอใจเฉพาะตัวเอง บางทีใครอ่านแล้วสนุกไม่สนุกเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่า พอ มัน จุดชนวนติดเนี่ย เขียนแบบที่ทำให้คนอื่นเขาอ่านแล้วเกิดความชอบใจได้นะ มันก็กลายเป็น เส้นทาง ที่แบบอย่างพอเรามาสนใจพุทธศาสนาเนี่ย ก็ เขียน นะเรื่องแบบที่เกี่ยวกับธรรมะ นะซึ่งตอนแรกเนี่ยเขียนไม่อ่านเองนะเขียนเป็น short note ไว้เยอะแยะเลยคือเขียนไว้เป็นไอ้สมุดเล่มเล็กๆเนี่ย ยังเสียดายหายไปแล้วนะ อยากเอากลับมาอ่านอีกเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นเป็นโรงเรียนนักเขียน นี่พอ อย่างตอนมีโอกาสบวช2 เดือนนะเพื่อนพระได้อ่านเนี่ยก็ เหมือนกับ มีเป็นคำที่ มันทำให้เกิดความรู้สึกมากๆเลยว่าเรา น่าจะ เป็นประโยชน์ กับศาสนาได้นะถ้าหากว่าเราเขียนในแบบที่ทำให้มีความรู้สึกว่าง่ายที่จะอ่านแล้วก็น่าติดตามนะใช้ถ้อยคำที่ทำให้เกิดภาพเห็นภาพได้แล้วก็เกิดความกระจ่างได้เนี่ยคนร่วมสมัยที่ยังไม่ได้สนใจหรือว่ายังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยจะได้มา เข้าอกเข้าใจนะหรือหันกลับไปทำความรู้จักกับพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันก็เป็นการพบตัวเองว่าสามารถทำประโยชน์คือจากไอ้ศักยภาพหรือว่าไอ้ความสามารถเท่าที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่ได้นึกนะว่าการเขียนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อะไรได้สักเท่าไหร่ แต่พอเรามา เหมือนกับรู้จักประโยชน์ของชีวิตรู้จักประโยชน์ของสิ่งที่ อยู่ในชีวิตของตัวเองเนี่ยนะแล้วเอามาขยายเอามาทำให้คนอื่น ได้รับประโยชน์ตาม มันก็กลายเป็นการรู้จักตัวเองขึ้นมาว่าโอเค จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า อันนี้ไม่ใช่ถ่อมตัวหรืออะไรนะอันนี้พูดจริงๆนะว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพรสวรรค์ทางด้านการเขียนเพราะว่ามันต้อง ใช้ความพยายามมากมายนะ ที่จะเขียน ช่วงแรกๆเนี่ยที่จะเขียนออกมาแต่ละบรรทัดหรือว่าเค้นออกมาแต่ละคำเนี่ยนะมันจำได้ว่ายากแล้วก็สมองเนี่ยไม่ได้ทำงานแบบเป็นเส้นตรงเหมือนกับนักเขียนที่เขามีพรสวรรค์กันจริงๆนะ ต้องใช้เอาง่ายๆอย่างผมเขียนบทความธรรมะ ครั้งแรกเลยเนี่ยนะตอนนั้นเอาไปลงในนิตยสารพ้นโลก อายุประมาณ 20 กว่าๆเนี่ย21หรือ21 22อะไรอย่างเงี้ยนะ ยังจำได้ว่าใช้เวลาเขียนบทความแรกเป็นเวลาถึง 2-3 เดือนนะ2หรือ3เดือน มันแก้อยู่นั่นแหละแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกแต่ละบรรทัดเนี่ย พูดง่ายๆว่าแก้ซ้ำเป็นร้อยๆรอบนะแล้วก็เขียนเสร็จแล้วเนี่ยบางทีก็ย้อนกลับมาแก้ใหม่อีกนะไม่รู้สึกว่า ถ้าตราบเท่าที่ยังไม่รู้สึกว่าดีเนี่ยก็จะไม่ ส่งมันออกไปนะ นี้พอ ส่งไปได้เนี่ย ยังจำความรู้สึกนี้ได้อยู่นะบอกโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ยากมากแล้วก็คงเขียนได้ชิ้นเดียวในชีวิตแหละนะเป็นบทความธรรมะที่ภูมิใจมากที่เขียนแล้วรู้สึกว่า มันภูมิใจในตัวเองนะ จำได้ว่าชื่อบทความคือปฏิบัติธรรมด้วยกระดาษคือว่า คิดอะไรออกมาแล้วก็จดความคิดไปตรงๆเลยนะเป็นแบบเหมือนกับจะได้มีสติรู้ความคิดของตัวเอง ในแต่ละขณะนะก็เนี่ยแค่เรียบเรียงความคิดที่จะเขียนบทความประเด็นเนี้ยหัวข้อเนี้ยนะใช้เวลา 2-3 เดือนแต่พอออกไปนะก็ปรากฏว่า ได้รับความภูมิใจกลับมานะว่ามีคนเขียน มีคนอ่านแล้วไปเขียนตามแล้วก็เกิด ความรู้สึกว่าตัวเองมีสติรู้ความคิดดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เลยกลายเป็นบันไดขั้นต่อๆมาก็มีบทความ เขียน มาเรื่อยๆนะลงในนิตยสารแล้วก็ตอนนั้นเขียนก็ไม่ได้ค่าจ้างนะไม่ได้คิดว่าจะเอาค่าจ้างอะไร มันเป็นเรื่องของความพอใจล้วนๆแล้วก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำประโยชน์ในทางนี้ได้ นั้น ก็ สิ่งที่ เรา นะ จะได้เป็นข้อสรุปว่าตัวเองเนี่ยนะจะค้นพบสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลหรือว่าเป็นความสามารถที่จะ กระจายประโยชน์ไปให้คนอื่นได้แค่ไหนเนี่ย ดูง่ายๆนะครับว่า เราใช้ความสามารถของตัวเองนะไปทำให้คนอื่นเขาได้รับประโยชน์ อะไรบ้างแล้วอย่าดูเบาอย่าดูถูกว่าไอ้เนี่ยมันไม่ได้เงินนะอย่าไป คิดว่าเฮ้ยถ้า จะเอาชีวิตให้รอดนะเอาตัวรอดได้ แล้วไม่ทำตัวแบบโลกสวยจะต้องทำงานในแบบที่ได้เงินเท่านั้นคืองานในแบบที่ได้เงินเนี่ยก็ต้องทำนะแต่ว่า เรา ต้องหัดรักงานอดิเรกหรือว่าไอ้สิ่งที่มันทำแล้วมันมีความสุขสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยได้รับไอ้ความภาคภูมิใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองโดยได้รับคำยืนยัน จากคนรอบข้างนะอย่างบางคนบอกว่า ตัวเองไม่ถนัดอะไรเลย ถนัดสะสม นะ อย่างบอกว่า เรื่องความรู้เกี่ยวกับสแตมป์เรื่องความรู้เกี่ยวกับแจกันนะบางคนสะสมหอยนะ ทีนี้คือมองเผินๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าหากว่าสะสมมากพอถึงจุดหนึ่งที่ให้ความรู้กับคนอื่นได้หรือสร้างพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะเอาเฉพาะคนในหมู่บ้านเนี่ยให้มาดูนะจัด ซุ้มจัด บางส่วนของพื้นที่ในบ้านตัวเองเนี่ยนะให้คนเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยแค่นี้มันก็ถือว่าเป็นการแพร่ประโยชน์ให้กับคนอื่นได้แล้วนะบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องทางศาสนาอย่างเดียว แต่เป็นอะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไอเนี่ยเรามีค่า กับ ความสามารถของเรามีค่า กับคนที่อยู่รอบข้างนะ พอ คนที่มี ประสบการณ์ นะหรือว่าความสามารถในการทำให้ใครต่อใครรอบข้างเนี่ยได้รับประโยชน์จากชีวิตตัวเองแล้วเนี่ยพอมาถึงจุดที่เรา เข้ามาศึกษาเข้ามาเข้าใจธรรมะ มันก็จะเกิดไอเดียขึ้นมาเองนะว่าเราสามารถทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นในแบบที่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือราคา ขั้นสูงสุดของชีวิตนะ พออย่างคนที่เข้ามาชอบธรรมะเนี่ยก็ต้องรู้สึกใช่ไหมว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเนี่ยก็คือ แสงสว่างทางใจหรือว่า สิ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยมันก้าวหน้ามันพัฒนาขึ้นไปสู่ เส้นทางของการพ้นทุกข์ไม่ต้องเป็นทุกข์นะถ้าเราทำให้คนอื่นเขาพ้นทุกข์ตามได้ไม่ว่าจะด้วยความสามารถแบบไหนนะมันก็จะมองออกว่า เราเนี่ยมีส่วนช่วย นะให้ธรรมะ มันมีแสงสว่างกระจายไปหาคนอื่นแบบเทียนต่อเทียนได้ยังไง นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ มา ได้ข้อสรุป ว่า บุญที่ เด่นๆที่เราเคยทำมาเนี่ยนะมันก็คือสิ่งที่ เราสามารถใช้ทำประโยชน์ ให้กับคนรอบข้างได้นั่นเองนะครับ มันจะเห็นจากประสบการณ์ตรงของชีวิตซึ่ง ไม่มี เอาเป็นว่าไม่มีใครมารู้ดีได้เท่าเรานะว่าเราสามารถทำอะไรได้ บ้างนะ